สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเด็ดต่องวดสูตรเน้นๆ สูตรเด็ดเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสี่สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สอง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งและหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะเราก็นำผลของสามรางวัลของงวดก่อนหน้านะคะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น สามสิบหกคูณแปดนะคะ จะได้เป็น สอง แปด แปด ค่ะ หลักพันไม่มีนะคะ ใส่เลขศูนย์ค่ะ ห้าสิบแปดคูณสิบเอ็ดนะคะ เท่ากับ หก สาม แปด หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ แปดสิบแปดคูณสี่สิบสองนะคะ ก็จะได้เป็น สาม หก เก้า หก ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ สอง เก้า สาม หก แปด ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์บวกหก เท่ากับหก แปดบวกเก้า เท่ากับสิบเจ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สองบวกศูนย์ เท่ากับสอง และแปดบวกหก เท่ากับสิบสี่ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ และเลขเด็ดนะคะ ที่เราจะพูดให้คุณนั่นคือ ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ หก สาม แปด สาม หก เก้า หก สอง เก้า สาม หก หก เจ็ด สอง สี่ เจ็ด เก้า สาม สาม สอง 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 เก้า และ หก สี่ หก เจ็ด ค่ะ ตัวเลขในสูตรนี้นะคะ ก็มีด้วยกันสองรางวัลค่ะที่เข้านะคะ นั่นคือ หก เจ็ด สอง สี่ และ เจ็ด เก้า สาม สาม ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ได้จากสูตรและตัวเลขเดี่ยวค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเด็ดต่องวดเลขเด็ดเน้นชัวร์หวยมาเลในงวดที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบหก ค่ะ เท่ากับ เจ็ด ห้า หก นะคะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ หกสิบเจ็ด คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ เท่ากับ หนึ่งหกศูนย์แปด ค่ะ และ เจ็ดสิบเก้า คูณ สามสิบสาม นะคะ เท่ากับ สองหกศูนย์เจ็ด ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ สอง แปด เจ็ด ห้า หก ศูนย์ และ หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก หก เท่ากับ เจ็ด หกบวกศูนย์เท่ากับหก เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด และแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะและเลขเด็ดในงวดที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราจะจับคู่ให้คุณนะคะก็จะได้เป็น ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง แปด เจ็ด ห้า ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก และ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย